เจ็ดสีคอนเสิร์ต on tour พร้อมกลับมาเสิร์ฟความสนุกให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ พาไปม่วนซื่นกันที่บิ๊กซีศรีสะเกษวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ พบกับเข้มหัสวี ปูเป้เกษริน แอนนากริกส์ เบนสันติราช บิว รัตณัฐพล โอ๊ตรัตที แก้มยานิสา แอมพีรวัตร น้ำระพีพัฒน์ พร้อมกับศิลปินรับเชิญ ป้ายปายโอริโอ คะแนนนัจนัน ร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป ถ่ายทอดสดเวลา สิบแปด นาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูสดทางออนไลน์ได้ที่ บักกะบู ดอท ที วี และ Facebook ซี เอช เจ็ด เอช ดี ค่ะ
จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิง และการถ่ายทอดสดศึกวันลุมพินี สามสิบแปด ซึ่งค่ำคืนนี้ครับจะเต็มไปด้วยนักสู้ฝีมือแกร่งที่จะขนอาวุธหนักมาลุยใส่กัน ทั้งในกติกามวยไทยและศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน ให้ได้ชมกันแบบเต็มอิ่มครับ คู่เอกคืนนี้โอท็อปอขวัญเมืองมวยบู๊กำลังห้าวจากอุบลราชธานี ดีกรีอดีตแชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์จะปะทะฝีมือกับอิลยัสมูซาเอฟ นักชกหมัดดุจากรัสเซียที่หวังคืนฟอร์มเก่งให้ได้หลังแพ้มาสามไฟต์ติดต่อกันวันนี้จะสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทติดตามชมได้อีกครู่เดียวครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ อนัตเถนยุตโตสิยา ไม่พึงขวนขวายในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพแนวปะการังเก่าแก่ใต้ทะเลที่นักวิทยาศาสตร์ของสถาบันมหาสมุทรชมิดสำรวจพบใต้ทะเลลึกในหมู่เกาะกาลาปากอสขณะออกสำรวจศึกษาระบบนิเวศหน้าผาใต้ทะเลซึ่งแนวปะการังที่พบแห่งใหม่มีสองแห่งครับมีทั้งความสมบูรณ์และความหลากหลายทางชีวภาพลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ